คู่รักสมัยนี้เนี่ยนะเขาต้องไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกัน
ใช่
ทั้งป่าทั้งทะเลทั้งภูเขานะคะ
โอ้โฮ
รวมถึงคู่นี้ด้วย แต่คู่นี้มันชักจะยังไงนะเขาบอกว่าลดสถานะกันแล้วแต่ยังเห็นไปด้วยกันนะ
เออ เขาบอกเป็นเพื่อนพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ?
ปุ๊กลุกฝนทิพย์ไงกับไมค์ ภัทรเดชไง
เออ มันยังไงคุณ
เออมันยังไงกันคุณผู้ชมค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยลดสถานะกันเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะ แต่เราเนี่ยก็ยังได้เห็นจ้ะมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่อยู่เสมอนะคะ อย่างล่าสุดค่ะวันเกิดพี่อ้ำพัชราภาทั้งคู่เนี่ยก็ไปร่วมอวยพรด้วยกันเลย แล้วก็ล่าสุดนะใครตาม ไอ จี ของสองคนเนี้ยก็คงจะได้เห็นภาพวิวทะเลไปเลยจ้ะสวยๆทั้งคู่เลยอวดให้แฟนๆได้ชื่นชมกัน
อืม
สาวปุ๊กลุกเนี่ยไม่พลาดนะ ดูซะก่อนชุดว่ายน้ำเอ
หุ่นนางเนาะ
อ สุดยอดเลยค่ะ ก็ทั้งเซตแบบนี้ก็น่ารักดูเพลินๆกันไป ส่วนฝั่งหนุ่มไม้ยังไม่มีภาพโชว์ซิกแพคให้ได้ชมนะคะ แต่ก็มีแบบว่าภาพถ่ายแบบโมเมนต์แบบ
อา
สบายๆกับน้องหมาสุดที่รักนะคะโอ้ยก็อิจฉาน้องหมาเหมือนกันนะเออนะคะ
เออ
แต่จุดที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาโฟกัสมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ จุดเช็คอินของทั้งไม้และปุ๊กลุกเนี่ยเอ๊ะสถานที่มันที่เดียวกันเป๊ะเลยนะ
เออ
เท่านั้นแหละคุณค่ะ ก็ทำเอาคนรักปุ๊กลุกแล้วก็ไม้นะเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลย ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่ happy ของทั้งคู่ เอาเป็นว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าทริปนี้จะได้เห็นภาพคู่อวดในโซเชียลหรือเปล่านะจ๊ะ
อืม นั่นน่ะส
เออมันมีลุ้นเหมือนกันนะบรรยากงบรรยากาศเนี่ยอ้าวรูปคู่ซะหน่อยเป็นไร
ิ นั่นเนาะ
เนาะ ให้แบบแฟนๆเขาเออรูปคู่วะๆไปเลยอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยหลาย ๆ คนก็ลุ้นแหละว่า เฮ้ย จะกลับมาคืนดีกัน
อืม
คงสถานะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อะไรอย่างงั้น
อา เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ